สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของนิสสัน Almera นะครับตัว Sportec นะครับเป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้ว นะครับเป็นล้อตัว Minor Change แล้ว นะครับล้อตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่า คุณสามารถนำไปใส่กับนิสสันมาร์ช Almera หรือนิสสันโนตได้ทุกคันนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นล้อสเปค สี่รูหนึ่งร้อย นะครับเรียกได้ว่าก็ใส่รถนิสสันได้ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นสี่รูมาตรฐาน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับก็เป็นล้อขอบสิบห้า นะครับกว้างห้านิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบ นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบนะนะครับเป็นล้อนิสสันแท้ นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับล้อแท้นะ นะครับน้ำหนักเป็นยังไงลองยกดูก็ถือว่าน้ำหนัก ไม่เบา นะครับแต่ก็ไม่หนักนะครับเป็นน้ำหนักมาตรฐานของเขาแล้วกัน นะครับพอดีผมเคยไปยกพวกล้อแท้ที่เป็นล้อฟอสมามันน้ำหนักมันเบาหวิวเลยนะครับอันนี้ก็คือปกติทั่วไป นะครับคุณจ่ายในราคาจุดๆๆนะครับคุณได้ล้อแท้นะครับโดยรวมคุ้มค่ากับการที่คุณเสียเงินไปแน่นอนนะครับเพราะว่าล้อพวกนี้เนี่ยคุณสามารถ ใส่ใช้งานได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องแต่งเติมอะไรทั้งสิ้น นะครับสนใจทักมาได้นะสินค้ามีพร้อมเปลี่ยน นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ